นิวเคลียร์พูดเรื่องเปิดตัวแล้ว เดี๋ยวคงพามาเจอไทก้า นิวเคลียร์ถึงขั้นถามเปิดตัวแล้วหรอ ดีเจเพชรจ้าได้ขับรถสปอร์ตสุดหรูมาส่งมีนาริณาฉัตรอมรชัยอายุ ยี่สิบห้า ปีมิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบสาม ถึงหน้าโรงแรมที่ใช้ในการเก็บตัว งานนี้ทำเอาทุกคนที่อยู่หน้างานต่างให้ความสนใจกันอย่างมาก สาวมีนาเผยว่าไม่ได้คบกัน ด้วยความเป็นพี่น้องกันฝ่ายชายเลยอาสามาส่งสนิทกันตั้งแต่ตนยังอยู่มัธยม อดีตภรรยาอย่างสาวนิวเคลียร์หรรษาได้ออกมาเผยว่าตนเองก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพื่อนส่งคลิปส่งรูปมาให้ดู เราก็เลยแซวเขาแหมไงเปิดตัวหรอ เขาก็บอกไม่ใช่แค่คุยๆ ยังไม่ถึงขั้นนั้นอันนี้ก็ต้องไปถามเขาว่าอะไรยังไง เราก็ไม่ได้ถามขนาดนั้น ถามว่ารู้จักน้องผู้หญิงไหม เหมือนว่าเขาเคยถ่ายละครกับพี่เพชร ตนเองเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนานมากเป็นสิบปีแล้ว คือเขาบอกว่ายังไม่ได้อะไร ไม่รู้เขาบอกจริงหรือเปล่า ต้องไปถาม คือเรื่องนี้ต้องให้เขาเป็นคนเลือกเองแหละ เราไปอะไรเขามากไม่ได้ ถ้าเขามั่นใจมากๆ เดี๋ยวก็พามาเจอเราไทก้าเองแหละ